เมื่อคุณปฏิบัติธรรมหรือศึกษาธรรมะตรงทาง หรือแม้แต่กระทั่งคุณสามารถรักษาพลังงานอารมณ์ และวางจิตได้ดี จะทำให้พลังงานชีวิตของคุณสูงขึ้น ธรรมะและจักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณออกไป ในทางตรงกันข้าม อีกหัวลูกศรข้างหนึ่ง ก็จะทำหน้าที่ดึงดูดสถานการณ์ และผู้คนที่มีคลื่นพลังงานสูงมาให้คุณ อย่าแปลกใจหรือหวั่นไหวหากคุณเดินทางในสายจิตวิญญาณอย่างเข้มข้นและพบว่าผู้คนหรือคนสนิทค่อยๆหายไปทีละคน เพราะความวุ่นวายหรือฝูงชนไม่ได้สนับสนุนเส้นทางการตื่นรู้ บนเส้นทางการตื่นรู้ต้องอาศัยความสงบ เพื่อให้คุณสามารถเข้าใจตัวเองและเข้าใจสัจธรรมได้ละเอียดละออลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือปัจจัยกระตุ้นการลดระดับพลังงานการสั่นสะเทือน เช่น ความอิจฉาริษยา ความกลัว ความโกรธเกลียดเคียดแค้น ความชิงดีชิงเด่น กามตัณหาหรือว่าเซ็ก หรือสนิทกับคนที่มีพลังงานต่ำ หากคุณมั่นใจว่ากำลังคบกับคนที่มีพลังงานไม่ตรงกันกับคุณ จงกล้าปฏิเสธและถอยห่าง อย่าเสียเวลากับคนเหล่านี้ จงใช้เวลาของคุณทั้งหมดไปกับการขัดเกลาพัฒนาตนเอง และเชื่อมต่อกับพลังงานระดับสูง แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้โชคดีกับเส้นทางจิตวิญญาณนะคะ
10 ข้อคิดจากหนังสือแค่สนิทกับตัวเองให้เป็น เราในวันนี้คือส่วนผสมจากสิ่งที่เราพบเจอในอดีต ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนที่เราพบเจอ หนังสือที่อ่าน เพลงที่ฟัง เป็นต้น ทุกคนบนโลกใบนี้มีสิ่งที่ทำได้ดีและไม่ดีต่างกัน และที่สำคัญเรามีความสำคัญต่อโลกใบนี้ไม่เหมือนกัน อย่ารู้สึกแย่เพียงเพราะเราไม่เหมือนใคร รับฟังเสียงของหัวใจว่าตนเองต้องการอะไรกันแน่ แม้เราอาจจะไม่ได้ตามต้องการทั้งหมด แต่เราหาตรงกลางของสิ่งนั้นให้เจอ ให้เราได้ทำตามความรู้สึกของหัวใจ แล้วเราจะรับมือกับความเหงาได้ดีขึ้น การที่เราพบเจอกับวันที่แย่ๆ ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่ตลอดไป เพียงแค่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราก็ได้ แม้ผลลัพธ์จากการพยายามอาจจะไม่สำเร็จ แต่เราสามารถภูมิใจกับสิ่งที่เราได้พยายามทำไปอย่างเต็มที่แล้ว คนเรามักเป็นนักให้กำลังใจที่ดีกับผู้อื่น แต่เป็นนักให้กำลังใจที่แย่สำหรับตัวเรา จงให้กำลังใจตัวเองเหมือนที่เราให้กำลังใจผู้อื่น จงจำไว้ว่าแต่ละในช่วงวัยของชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ขอโทษและเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง คือวิธีการที่เราจะใช้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอดีต จงบอกกับตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนที่ดีพอ เราเป็นคนที่เก่งพอ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ไม่เคยเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเรารักที่จะทำและมีเป้าหมายที่คุ้มค่า จงใช้ความอดทนเป็นเครื่องมือ เพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปให้ได้